สวัสดีครับพี่ๆโฟกัสเช่นเคยครับโฟกัสต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดวันนี้จะพาพี่ๆมาชมรถ EVEREST นะครับที่เป็นตัวที่ฟอร์ดจัดรายการอยู่ก็คือตัว EVEREST 10 นะครับ EVEREST 10 คือเป็นรุ่นเริ่มต้นของตัว EVEREST เลยนะครับ ราคาปกติ 1,397,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้ Ford กำลังทำรายการพิเศษเหลือเพียง 1,240,000 กับอีก 9,000 บาท กับการออกรถพร้อมแต่งแบบนี้ถ้าพี่ๆต้องการเปลี่ยน layer รถยนต์สามารถทำแบบนี้เลยคันนี้คือ EVEREST 10 ที่แอดบอกไปนะครับ สีนี้เป็นสีที่เป็นงาน wrap สติกเกอร์นะครับเป็นงาน wrap เกรด PET นะครับเป็นการเปลี่ยนสีรถจากสีเดิมที่เป็นสีเทาดำนะครับเป็นสีเทากับสีดำนะฮะคือเทาที่เป็นเทา Conquer Grey สีเทา Raptor เมื่อก่อนเรานะครับแล้วก็เป็นสีดำด้านบนเป็นครึ่งคัน two-tone คล้ายๆกับ Panda ซิ่งนี่แต่ Panda ตัวนี้เป็น Panda ที่ออกสีเทาหน่อยนะครับอะคริลิกคำว่า EVEREST เนี่ยปกติจะมาเฉพาะในรุ่นของรุ่นสปอร์ตนะครับแต่ตรงนี้เราสามารถติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับขอแค่พี่ๆบอกว่าอยากได้อาร์ตจัดให้เลยนะครับพี่ๆแล้วก็ด้านหน้าเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับเป็นตัว Victor Mad Max เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับมากับคู่กับกล้อง 360 องศา ตัวนี้เป็นออปชันเสริมนะเป็นการติดตั้งเพิ่มเติมนะเพราะปกติตัวรุ่นนี้จะไม่มีกล้อง 360 องศาครับแต่นี้เป็นออปชันเสริมที่ลูกค้าสามารถเลือกเพิ่มเติมได้กับตัวแอปพลิเคชันหรือฟังก์ชันเสริมเข้าไปในตัวรถนะครับมีม้าสีทอง custom ไว้ด้านหน้านะครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของความทะมัดทะแมงแล้วก็สไตล์ของรถยนต์ฟอร์ดนั่นเองนะครับ feeling รถยนต์มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูทีละจุดเลยเครื่องยนต์คือเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะกับตัวระบบเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนของเขานะครับด้านหน้านะครับตรงนี้จะไม่มีเรดาร์อย่างที่บอกไปเนาะเพราะว่าจะมีฟีเจอร์และฟังก์ชันตัวเพิ่มเติมใดๆนะครับสำหรับพี่ๆที่บอกว่าขับรถได้ง่ายขับรถสบายๆก็นี่ครับ EVEREST 10 ได้เลยเนาะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมก็คือใส่ในส่วนตัวชุดที่เป็นชุดสเกิร์ตด้านหน้าเป็นงานของ Victor เวอร์ชันที่2 wrap สีนะครับ two-tone ดำพร้อมกับสีเทาให้มันคุมโทนกับตัวรถนั่นเองครับส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างของตัวรถเขาเนี่ยนะฮะด้านหน้าจะไม่มีเซ็นเซอร์อย่างที่บอกไปนะครับส่วนตัวรถมีการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือใส่ชุดโหลดจากงาน Profender ชุดโหลดเนี่ย Profender ก็มีตั้งแต่ตัว Monotube แล้วก็ตัว Queen Series นะครับสามารถเลือกใช้ได้เลยตามความชอบนะครับขึ้นอยู่กับ feeling การขับขี่อยากได้นุ่มก็ไป Monotube อยากได้หนึบก็ไปที่ Queen Series นะครับตัวนี้ล้อแม็กขอบ 20 ก้าน Y พร้อมด้วยยางของ Toyota Open Country เป็นยาง All Terrain ซีรีส์ยาง 275/55R20 พร้อมคิ้วซุ้มล้อเพื่อทำให้ฐานล้อนะครับคุมกับตัวล้อได้อย่างดูมีมิติที่ดียิ่งขึ้นเพราะว่าตัวหน้ายางที่ใส่ 275 เนี่ยหน้ายางมันจะกว้างมากขึ้นพร้อมด้วยกระทะที่มีความกว้างถึง 9 นิ้วเพราะว่าของเดิมมันแค่ 7.5 นิ้วนะครับทำให้ตัวรถมันดูบึกบึนแล้วก็ดูกว้างมากขึ้นนั่นเองครับกับชุดงาน Profender พร้อมด้วยปีกนกปรับองศาเพื่อปรับมุม camber caster ทำให้รถมีสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับขับขี่ง่ายแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับพี่ๆด้านข้างนะครับตัวนี้เนี่ยจะไม่มี blind spot เนาะเพราะเป็นตัวเทรนแต่ว่าในเรื่องของกล้อง 360องศาเนี้ยบอกไปนะสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะเป็นกิมมิคเพิ่มเติมที่พี่ๆสามารถที่จะ add on เข้าไปกับตัวรถนั่นเองนะมี keyless นะครับ keyless เป็นกุญแจ keyless ที่ เพิ่มเติมในเรื่องของตัวการปิดเปิดตัวรถได้นะครับ ด้านท้ายนะใส่ชุดงานสเกิร์ตของ VICTOR พร้อมด้วยไฟท้ายตกแต่งเป็นไฟคาดท้ายตัว EVEREST ตัวใหม่ล่าสุดที่มีความหล่อเข้มข้นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เป็นไฟที่ต้องเพิ่ม on แบตหน่อยเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวแบตจะอ่อนไปนะครับ เพราะว่าตัวไฟตัวนี้นะครับใช้ไฟค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะสำหรับตัวไฟท้ายสามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่รุ่น Trend ขึ้นไปสปอร์ตไทเทเนียมหรือรุ่นต่างๆ สามารถเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันเลยนะครับพี่ๆสามารถ add-on สำหรับตัวนี้เข้าไปถ้าพี่ๆที่อยากจะได้รถยนต์ฟอร์ดแต่งหล่อแบบนี้นะสามารถ
Bailando contigo,
ทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ 0984516661 หรือคอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาพูดคุยกันนะครับอยากได้รถหล่อๆแบบ
Your body's got a rhythm I can't ignore. When you move like that, I'm wanting more.
นี้ไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือ EVEREST โทรมาคุยกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน
The way you spin, you got me hypnotized.
สวัสดีครับ
One look at you, I'm lost in paradise. Every step you take, I follow. You're the sun and I'm the shadow.